สวัสดีครับผู้ชาวแมนครับวันนี้อยู่กับพี่ศักดิ์เดชา กาวิจาครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อยู่ในงาน การแสดงประกอบแสงเสียง บารมีหลวงพ่อพระใสนะครับจัดปีนี้เป็นปีแรกที่วัดโพชัยพระอารามหลวงนะครับ ก็มาคุยกับพี่ศักดิ์เรื่อง คอนเซปต์การดีไซน์แล้วก็ปัญหาที่เกิดแล้วก็การแก้ปัญหาใน งาน Lighting Design ทั้งหมดในงานนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็อยากให้พี่ศักดิ์เล่าถึงคอนเซปต์ของงานนี้ก่อนครับ
คอนเซปต์สำหรับงานนี้นะครับหลักๆก็คือมันจะเป็นงานสงกรานต์ของหนองคาย โดยที่ความสำคัญตัวนี้หนองคายจะมีพระพุทธรูปที่สำคัญก็คือหลวงพ่อพระใส
ครับ
ของวัดโพชัย
ครับ
ก็เลยจะเป็นที่มาของ ประวัติของหลวงพ่อว่าเป็นมายังไงนะครับเพื่อว่า สื่อให้คนทั่วไปได้รู้เกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อพระใส
ครับ ครับ
ว่ามาอยู่ที่จังหวัดหนองคายได้ยังไง
ครับ
เนาะก็จะเป็นประมาณนี้
ที่ไปที่มา
ใช่จ้ะ
ศักดิ์มีแนวคิดในการออกแบบจัดแสงอย่างไรครับ
เกี่ยวกับการออกแบบแสงของงานนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่า
ครับ
งานนี้โดยพื้นที่ทั้งหมดค่อนข้าง จะมีพื้นที่จำกัด
อ๋อคือจำกัดในเรื่อง
เพราะมันหลายกิจกรรมที่ทางวัดทางจังหวัดทางอะไรจัดเนี่ย
ครับ
มันก็เลย เรื่องจะมีปัญหาก็เรื่องโครงสร้างที่เรา ตอนนี้ที่เราได้ เจอปัญหาในปีแรกที่ได้ทำ
อ๋อครับก็คือในการที่จะดีไซน์พี่ศักดิ์กำลังจะบอกว่ามันมีเรื่องของโครงสร้างการติดตั้งอุปกรณ์แสง ซึ่งโครงสร้างอุปกรณ์แสงนั้นอุปกรณ์แสงนั้นมันมีระยะใช่ไหมครับมันมีระยะที่ควรจะเป็นอยู่เพราะฉะนั้น งานนี้มันมีระยะที่ไม่ควรจะเป็น
ที่จำกัด
ที่จำกัด
เราก็เลยต้องหาวิธีแก้ไขกันเพื่อให้แสงออกมาแล้วดู แมทกับการแสดง
ครับ คือถ้านึกภาพไม่ออกนะครับไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยลงนะครับปกติแล้วในการออกแบบติดตั้งโครงสร้างแสงพี่ศักดิ์ก็จะบอกว่า มันต้องมีระยะประมาณทำมุม45 30 ถึง 45 องศานะครับ
มีระยะกี่เมตร
กี่เมตรในระยะของไฟแต่ละหลอดนะครับคลิปเก่าๆก็เคยได้อธิบายเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้อย่างไฟ front เนี่ยพี่ศักดิ์วางแบบ
โดยหลักแล้วเนี่ยของไฟ front นะครับระยะจริงๆก็คืออย่างที่เราเคยคุยกันที่ห่าง30 เมตร
ครับ
ก็เป็นระยะของไฟเคลียร์ที่ดีที่สุด
ครับ
แต่ด้วยตรงเนี้ยโอ้โหมัน
ใกล้
ใกล้มากๆ
ครับ
จนถึงว่า จากระยะของก็เหลือประมาณ10 เมตร10 กว่าเมตร เพราะฉะนั้นในการทำก็คือ จำนวนของไฟเคลียร์
ครับ
อาจจะต้องมีหลายจุดขึ้น
อ๋อ
แล้วก็จำนวนถ้ามันเพิ่มโดย lighting แต่ละคนถ้ามีจำนวนเพิ่มจำนวนหลอดขึ้นไป
ครับ ครับ
มันก็จะช่วยเรื่อง ความเป็นเรื่องเงา เรื่อง เพราะว่าถ้าระยะมันใกล้เนี่ยมันจะเป็น
อ๋อเป็นจุดเป็นจุด
ใช่
ก็คือ
ก็คือเราจะอาจจะเพิ่มหลอดเพื่อไปลบรอยจุดพวกนั้นทำให้ไฟมันเคลียร์ขึ้น
ครับ ก็คือพื้นฐานอุปกรณ์พี่ศักดิ์ก็เลยจะบอกว่าพื้นฐานอุปกรณ์แสงเนี่ยลำแสงมันออกเนี่ยมันจะมีมุมครอบคลุมอยู่เพราะนั้นถ้ามันใกล้เกินเนี่ยไอ้มุมครอบคลุมนั้นมันจะไม่ทั่วมันจะเป็นจุดเป็นจุด
ครับ ครับ
ครับก็วิธีแก้ปัญหาของพี่ศักดิ์ก็คืออาจจะเพิ่มจำนวนเข้าไป
เพิ่มตำแหน่งของไฟ front อาจจะต้องจาก2จุดที่เราเคยทำอาจจะต้องเป็น4จุด
อ๋อครับอ๋อเพิ่มตำแหน่งเพิ่มจำนวนเพิ่มตำแหน่งกระจายกระจายเข้าไปหลายตำแหน่ง
เพื่อให้ได้ครอบคลุมของแสงเนี่ยการควบคุมแสงที่มันเคลียร์
ผมเห็น ในการแสดงนี้มีการย้อมพระอุโบสถด้วยแนวคิดในการย้อม
ในการแสดง
ครับ
ก็จะมีที่กล่าวถึง อุโบสถเนี่ยที่ไปที่มาของพระอุโบสถ
ครับ
ตั้งแต่ สมัยก่อน ก่อนที่จะเป็นหลังปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เป็นมายังไงหลังนี้เขาขนาดเขาเล็กเขาก็เลยบูรณะ สร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของร.9ที่มันทำการยกช่อฟ้าของพระอุโบสถตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ได้เล่าไว้เราก็เลยต้องดึงพระอุโบสถ เพื่อย้อมแสงให้ได้เรื่องราว
ครับ
ตามที่ผู้กำกับได้เขียนบทมาให้นะครับ
ก็คือในส่วนของการจัดแสงการผสมสีนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาณตรงนั้นและช่วงนั้นด้วย
ครับ ส่วนใหญ่โทนของเกี่ยวกับวัดเนี่ยเนาะก็จะเป็นสีครีมสีเหลืองสีแดงเป็นมาตรฐานที่ว่าเกี่ยวกับวัดที่เขาจะ
ครับ
เวลาสร้างมันก็จะเป็นสี
ครับ
ของเขาประมาณนั้น
อ๋อก็คือ ธรรมชาติก่อนก็คือธรรมชาติของพระอุโบสถนี่มัน
ครับ
มีสีเหลืองสีแดงอยู่แล้วพี่ศักดิ์ก็คือ
ครับ
ทำให้เด่นขึ้นโดยการเติมสีพื้นฐานนี่แหละเข้าไปใช่ไหมครับ
แต่ว่าโดยการแสดงของเราตอนเนี้ย หนึ่งพื้นที่มันเล็ก ตัว background ไม่สามารถมี background ข้างหลังได้ ในการแสดงบางช่วงบางตอนเราก็ใช้พระอุโบสถเป็น background พวกโทนสีฟ้า
ครับ
ที่เป็นฉากมันจะมีฉากแพแตกที่เป็นเกี่ยวกับสายน้ำเราก็จะเน้นเป็นสีน้ำเงิน
ครับ อืม
อะไรพวกนี้ก็จะเป็น background scene ที่เป็นกลางคืน
อืม
เราก็ ดึงตัวพระอุโบสถมาเป็น background ด้วยส่วน
ก็คือ ในงานนี้ prop หรือฉากการแสดงมันน้อย ทีนี้มันไม่พี่ศักดิ์กำลังจะบอกว่ามันไม่มีอะไรให้เล่น ใช่ไหมครับเวลาคนดูดูเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายได้เพราะว่าอาจจะด้วยเนื้อหาแล้วเวลาถ้าเราไม่มีอะไร
ด้วยพื้นที่ด้วย
จัดแสงแล้วไม่มีอะไรเล่นเกี่ยวกับแสงเลยเนี่ย คนดูอาจจะเข้าไม่ถึง สิ่งที่กำลังสื่ออยู่พี่ศักดิ์ก็เลยจะบอกว่าก็ดึงพระอุโบสถนี่แหละเรามาย้อมจัดแสงเป็นซีนต่างๆให้เข้ากับซีน
ครับ มีสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดง
ครับ
เป็นลบก็มีสีแดงเข้าไปช่วยหน่อยนะครับแล้วก็ พวกน้ำเราก็ดึงเป็นสีน้ำเงินสีฟ้ามาช่วย
ครับ
ครับก็คือจะได้ตัวพระอุโบสถเป็นมาทำ background
เป็นแบ็คหลังอ๋อก็จะได้ความอลังการเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แน่นอนนะครับในการปัญหาอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือเรื่องของลม
พวกนี้เอฟเฟกต์เนี่ย เรื่องลมเป็นปัญหาหลักๆเรียกว่าแบบอันดับต้นๆ
ครับ
ในการทำแสงเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว smoke จริงๆแล้ว ถ้าเป็นไปได้ เราสมควรจะใส่3 จุด ขึ้นไปเพราะว่าเราอาจจะมีซ้ายขวา
อ๋อ
ตรงกลาง
อยากให้พี่ศักดิ์เล่าถึงความสำคัญของทำไมเราไม่ใช้ Follow LED ที่เป็นตัวเล็กทำไมเราต้องใช้ตัวใหญ่อยู่
ก็อย่างที่บอกนะส่วนใหญ่ light and sound ของเรามันเป็น light and sound ที่ จะมีสเกลค่อนข้างใหญ่ HMI มันจะ
ครับ
เป็นตัว 2,500 วัตต์ ระยะการยิงมันก็จะมากกว่า 30 เมตรขึ้นไป
แล้วก็มันเข้มกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ด้วยระยะก็คือข้อแตกต่าง LED เนี่ยเป็นใช้สำหรับ ตัว Light and Sound ที่จะเป็นมินิมินิหน่อย
งานอีเวนต์เล็กๆครับ
ใช่แต่ว่าถ้าต้องการความสว่างมาก ระยะการยิงไกลนะครับผมก็เลยจะเน้นเป็นตัวใหญ่
ด้วยเนื้อหาของบทละครมันมี นักแสดงหลักที่ดำเนินเรื่อง อันนักแสดงหลักที่ดำเนินเรื่องพี่ศักดิ์ก็เลยต้องใช้ตัว follow spot นี้ทำให้ชัดไปเลย
ครับก็คือจะดึง ตัวที่สำคัญขึ้นมา ครับตัวแสดงตัวเอก
ครับ
ตัวแสดงตัวแม่ทัพ ที่ไหนที่เป็นสู้รบ
ครับ
ก็จะมีจะ follow จะสามารถ ดึงทำให้เด่นขึ้นมาได้
ครับ นี่ก็เป็นแนวคิดง่ายๆพื้นฐานในการออกแบบจัดแสงสำหรับงานนี้นะครับแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาโดยพี่ศักดิ์นะครับ อย่าลืมนะครับ มีคลิป Lighting Design จำนวนมากมายในช่อง Oui Sound Designer ไปย้อนดูได้นะครับขอบคุณมากครับพี่ศักดิ์ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ